ที่เจ้าพี่ข้าเป็นห่วงพวกท่านไม่ใช่แก่และอ่อนแอ
หยวนเหยียนหยินหู
แต่ผอมราวกับฟืนกลัวว่าเดินไม่กี่ก้าวจะทนไม่ไหว
อย่าเสียมารยาท คืนนี้พวกเรางดคุยเรื่องงานให้ทางต้าจินได้พักผ่อนก่อน
ดีข้าโยนเหยียนหยินหูขอดื่มให้องค์รัชทายาท ทำไมพวกชาวซ่งดื่มเหล้าเหมือนผู้หญิงเลย ถ้าข้าไม่เห็นรัชทายาทแต่งตัวเป็นชายข้านึกว่าเจ้าเป็นหญิงซะอีก <laughs>
ต้าซ่งเน้นเรื่องมารยาทเรียกว่าพิธีเริ่มต้นเริ่มต้นอาหารงานเลี้ยงระดับชาติบ้านเมืองต้องมีขั้นตอนดื่มเหล้าต้องใช้จอกไม่ใช้ขันชาม องค์รัชทายาทท่านยังไม่คุ้นเคย ขอท่านชายยินหูโปรดอภัย
ฮะ ชาวซ่งยืดยาดชักช้าทุกสงครามถึงได้แพ้ไง
ต้าจินของเรามีกฎของต้าจิน พวกท่านมาไกลต้องรับประทานอาหารชั้นดี อาหาร รีบหั่นเนื้อน่องแพะออกมาให้รัชทายาทต้าซ่งชิม
เป็นไง เนื้อแพะรสชาติเป็นยังไง
ราชทายาท พวกเราต้าซ่งไม่กินเนื้อแพะ
พวกท่านไม่กินเหมือนไม่ไว้หน้าเราคงไม่เต็มใจที่เจรจากับต้าจิน
พวกท่านเป็นจริงใจมากกว่า คนรู้ทั้งแผ่นดินตอนนั้นฮ่องเต้ฉินองค์ที่สองเหมิงเฉิงถูกคุมขังในเมืองพวกท่านบังคับให้กินเนื้อแพะทั้งเอาหนังแพะมาสวมทับความอัปยศนี้ชาวซ่งไม่มีวันลืม หลังเหตุการณ์ครั้งนั้นชาวซ่งก็ไม่กินเนื้อแพะ วันนี้พวกท่านเอาเนื้อแพะมาเลี้ยงต้อนรับพวกเรา มันหมายความว่าพวกท่านจงใจกลั่นแกล้งพวกเรา
จดจำเรื่องบรรพบุรุษได้ดีเพราะชาวซ่งไร้ความสามารถถ้าพวกท่านไม่ยอมให้เกียรติพวกเรา จุดจบจะไม่ต่างกับในอดีตเหมือนบรรพบุรุษของท่าน เล่ามาเจียงหง
เหล้าไหนี้เรียกว่ามานเจียงหง เป็นเหล้าที่ชาวต้าซ่งดื่มกันเป็นประจำ ตอนตอนนั้นไปทัพเย่เฟยเขียนกลอนนาทีสีชาติจิ้งคังฉืออย่าเว่ยเซี่ยฉันจือฮั่นเหอสือเมี่ยวรถมายาวเหยียบย่ำบนเขาหลัน ที่ต้าซ่งดื่มเหล้านี้เพราะจะเตือนตัวเองว่าไปทัพเย่เฟยขับไล่ชาวจีนยังไงจึงไล่หวงหลงไปได้ชาวจีนได้ยินข่าวแล้วรีบลงมือซึ่งพวกท่านชาวจีนเป็นคนพูดไว้ ท่านอย่าลืม ฮั่นซานอี้ บ้านทหารยากจะเขย่า
บังอาจมากเจ้าเป็นใครมีสิทธิ์อะไรมาพูดแบบนี้
ข้าชื่อหยีจิ้ง ชื่อที่พ่อข้าตั้งให้ให้ข้าจดจำความอับอายของจิ้งคัง เพื่อให้ข้าเลียนแบบจอมทัพเยี่ยเฟย หิวโหยเลือดเนื้อชาวหูลู่หัวเราะขณะเจรจากระหายเลือดชาวซ่งหนูเริ่มต้นใหม่เอาภูเขาแม่น้ำกลับคืน
我没有放不低的山水。